สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเล่าให้ฟังก่อนไปดูซีรี่ย์จีน วาสนารักมิอาจเร้น เป็นซีรี่ย์จีนแนวโรแมนติก ไม่ต้องพูดเยอะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วไปฟังกันเลย
你既然来了，就帮我搓搓背吧。
เฮ่อจิ่วหลิง นำแสดงโดยซ่งอี้เหริน เธอเป็นบุตรสาวคนเล็กของแม่ทัพใหญ่ตระกูลเฮ่อ ผู้เป็นที่รักใคร่ของครอบครัว เมื่อเธอลงเขาจากการฝึกวิชา ก็จำเป็นจะต้องมาแต่งงานกับหลงอี้ รับบทโดยหวังโย่วซั่ว หัวหน้าหอทำนายชะตา คุณชายอันดับหนึ่งแห่งเมืองหลวง ที่บรรดาสาวๆรายล้อมต่างชอบ ทว่าเฮ่อจิ่วหลิงไม่ชอบ เพราะคิดว่าการดูชะตามันคือการหลอกลวง และสามีในอนาคตของเธอจะต้องเก่งวรยุทธ์ ควบม้าท่องเที่ยวไปกับนางได้ หาใช่คนอ่อนแอแบบหลงอี้ แต่ทว่าหลงอี้กลับชอบเฮ่อจิ่วหลิงมานานแล้ว ชอบแบบหัวปักหัวปั๊มคลั่งรักเธอมาก แต่ว่าหลงเข้าใจผิดคิดว่านางก็ชอบเขาเหมือนกัน เมื่อฝ่าบาทพระราชทานสมรสให้ เขาจึงรับด้วยความยินดี ก่อนจะรู้ว่านางไม่ได้รักเขา โอ้โห เศร้ามาก ที่ผ่านมาก็เป็นแค่เพียงการเข้าใจผิดเท่านั้น พอรู้ว่าพระเอกจะจัดงานดูดวงชะตา นางเอกก็เข้าไปป่วนงานทันที เพื่อหวังให้พระเอกโกรธจนถอนหมั้น แต่ในงานดันได้เจอคนวาดรูปพระเอกเพื่อนำไปขาย แล้วคนนั้นก็ยัดเล่มรูปภาพพิเศษของพระเอกให้นางเอก ความที่นางเอกโดนตื้อหนัก นางเลยยอมรับมาอย่างรำคาญ ก่อนที่จะเกิดเรื่องลอบสังหารพระเอกในงาน เพราะมีคนที่ยักยอกเงินช่วยเหลือตามมาล้างแค้นพระเอก แต่พระเอกก็ถูกนางเอกปกป้องไว้ และในจังหวะนั้นเองที่นางเอกช่วยเหลือ เล่มรูปภาพพิเศษก็ดันตก ทำให้พระเอกเข้าใจผิดคิดว่านางเอกคงชอบเขาเหมือนกัน พระเอกก็ยิ่งเขินแต่ก็เก็บอาการ และยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำพูดของนางเอกที่นึกว่าเร่งการแต่งงาน วันรุ่งขึ้นพระเอกก็เลยให้พ่อส่งของหมั้นไปบ้านนางเอก นางเอกก็เลยโกรธมาก คืออะไรให้ยกเลิกหมั้น ไม่ใช่ให้เร่งมาแต่งงาน นางเอกก็เลยเขียนจดหมายนัดเจอกับพระเอก แต่พระเอกกลัวนางเอกเสียชื่อเสียงก็เลยไม่ไปเจอ นางเอกเลยเขียนจดหมายไปกว่าสิบฉบับ และพยายามเขียนอย่างอ่อนโยนเพื่อให้พระเอกมาเจอ นั่นก็ทำให้พระเอกนะเข้าใจผิดคิดว่านางเอกชอบเขา สุดท้ายก็เลยออกมาเจอนางเอกตอนเมา และความที่เป็นคนเมาก็ยิ่งคุยกันไปคนละเรื่อง พระเอกแม้จะรู้ว่าเวลาไม่เหมาะสม แต่ก็สารภาพรักกับนางเอกอย่างจริงใจ นั่นยิ่งทำให้นางเอกโกรธเข้าไปใหญ่เลย เพราะบอกว่าห้ามชอบ สุดท้ายความโวยวายของนางเอกทำให้ลูกน้องของพระเอก ซัดลูกดอกยาสลบทำให้นางเอกหลับไป พอเอาข่าวนางเอกหลับไปบอกพี่ชายเพื่อให้มารับกลับบ้าน ความพี่ชายอยากให้พระนางทำความรู้จักกันก็เลยไม่ไปรับ ปล่อยให้พระเอกรับผิดชอบไป พระเอกเลยพานางเอกกลับจวน พยายามเคลียร์จวนให้เหลือคนน้อย เพื่อไม่ให้ชื่อเสียงนางเอกเสียหาย แต่ตอนเช้านางเอกดันตื่นออกมาจากจวน โดยสภาพเหลือเพียงเสื้อด้านใน ทำให้คนลือไปทั้งเมือง ที่พระเอกอุตส่าห์ปกป้องมาคือจบสิ้นเลย <laughs> นางเอกนี่คือจอมก่อเรื่องดีๆนี่เอง แต่พระเอกก็ไม่ได้รังเกียจ ก็ตามไปเก็บกวาดให้นางเอกหมด แถมพระเอกเนี่ยตรวจดวงชะตาให้นางเอกแล้วก็รู้ว่านางเอกเนี่ย จะตายในอีกสี่ปี พระเอกก็เลยพยายามที่จะหาทางเลี่ยงและไม่ยอมถอนหมั้น แม้จะรู้ว่า ว่าที่ภรรยาอาจจะอายุสั้น แถมพอดูดวงชะตาตระกูลนางเอก ก็พบว่าอาจจะประสบภัยหลังจากพ่อนางเอกรับตำแหน่งแม่ทัพสูงสุด แล้วย้ายไปต่างเมือง ฮ่องเต้เริ่มจะไม่ไว้ใจ พระเอกก็เลยรีบแวะมาบอกพ่อนางเอกเพื่อไม่ให้พ่อนางเอกรับตำแหน่งนี้ ซึ่ง ก็พอดีกับช่วงที่ฮ่องเต้กำลังเจรจาเป็นพันธมิตรกับต่างแคว้น ซึ่งคนที่มาก็คือหยงอ๋องจากต่างแคว้น ซึ่งก็คือศิษย์พี่ของนางเอกที่แอบชอบนางเอกอยู่ และทั้งคู่ก็ตกลงจะมั่นเพื่อให้นางเอกได้ถอนมั่นกับพระเอก ศิษย์พี่เลยเสนอแต่งงานเชื่อมความสัมพันธ์สองแคว้น โดยให้นางเอกแต่งกับเขา แต่พระเอกก็แทรกเลยว่านางเอกมั่นกับเขาไว้ตั้งแต่เด็กแล้ว แม้ฝ่าบาทจะไม่พอใจแต่ก็ พระราชทานงานแต่งให้พระนาง ซึ่งตอนนี้ก็มีเรื่องชวนขำคือรัชทายาทที่ชอบนิสัยของนางเอก พอเห็นเรื่องราวของชายสองคนแย่งหญิงสาว ก็เกิดไอเดียจากเรื่องของพระเอก ว่าถูกใจใครก็ควรรอช้า เลยขอมั่นกับลูกสาวในอนาคตของนางเอกไว้ก่อนเลย ซึ่งเรื่องราวหลังจากนี้พระเอกก็จะได้รู้แล้วว่านางเอกไม่ได้ชอบตัวเอง เลยจะไปขอให้ฝ่าบาทยกเลิกงานแต่ง และหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องราวขึ้นอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งก็น่าติดตามมาก มีทั้งที่ฉากที่ฮาฮา และฉากที่ซึ้งชวนน้ำตาไหล เป็นซีรีส์อีกเรื่องที่สายโรแมนติกไม่ควรพลาดครับ กับเรื่องวาสนามิอาจเร้น ก็เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกอีกเรื่องที่สนุก พระเอกอ่อนโยนนุ่มนวล ขณะที่นางเอกเองก็แข็งแกร่ง เคมีพระนางก็คือดีมาก ใครที่ชอบแนวนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดครับ ดูได้ทั้งซับไทยแล้วก็พากย์ไทยได้ทาง ทรู ไอ ดี มีทั้งหมด ยี่สิบหก ตอน
这么是啊，傻了。
เป็นยังไงกันครับกับซีรีส์เรื่องนี้ถูกใจสายโรแมนติกไหมครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปแบบนี้ ก็ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
可不可以跟你一起睡？
嗯。